ที่อีกหนึ่งประเด็นเลยค่ะ กับเรื่องของคอนเสิร์ตนะคะ เว่อร์จิ้นฟินคอนเสิร์ตเต๋าเอ็มไบรท์ค่ะเขามาชวนร่วมสนุกกันมาดูซิว่าเขาจะบอกว่าอย่างไรบ้างค่ะ เตรียมนับถอยหลังความฟินได้นะคะ ในมหกรรม True Move H Presents เอ เอฟ เว่อร์จิ้นฟินคอนเสิร์ตนะคะกับ สี่ คู่จิ้นแห่งบ้าน เอ เอฟ ที่จะมาระเบิดความฟินแบบจิกหมอนในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ แต่ว่าก่อนนะคะที่เราจะไประเบิดเสียงกรี๊ดที่ True Insight เอช ดี ค่ะ จะพาคู่จิ้นรุ่นพี่อย่างเต๋าเศรษฐพงศ์แล้วก็เอมสาธิดารวมไปถึงไบรท์วิชเวทด้วยนะคะ มาเช็คความพร้อมกับแฟนๆกันก่อนค่ะ
จะบอกว่าทุกคู่ก็ต้องงัดไม้เด็ดมานะคะ แล้วก็อาจจะมีการ battle กันได้เห็นด้วย คู่พี่เต๋าพี่คชามีอะไรเป็นไม้ที่เด็ดไหมคะ ได้ข่าวเล่นหลายรอบแล้วนี่เราอะคอนเสิร์ตคู่จิ้นอะ
ใช่
หมดมุกเปล่า
ต้อง บอกไม่ได้เลยครั้งเนี้ย ถ้าบอกไปก็หมดเลย นะฮะ <laughs> ต้องรอดูที่คอนเสิร์ตครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับผม
แล้วคู่คุณล่ะไบเนส
คู่ผมอ่ะโอ้มีทีเด็ดอีกเยอะนะครับผมอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ขอบอกไว้ก่อน
อ่า จะบอกเลยว่าน้องเด็กๆ เออ น้องจะมาสู้ความฟินความจิ้นรุ่นพวกพี่ไม่ได้หรอกอ่ะแต่น้องก็เต็มที่ค่ะ เห็นว่าแบบว่าซ้อมกันหนักมากทั้งมาริวทั้งเบนซ์เลยค่ะ
ของเรานี่เราตั้งใจมากจริงๆ แล้วก็ production นี่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมเคยไปทำของต่างประเทศมาแล้วด้วย แล้วมาทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆนะฮะมีรอบเดียวด้วยครับผม
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ใกล้จะถึงคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถไปซื้อบัตรได้นะครับผมที่
อืม
All Ticket นะครับหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขาเลย เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ครับ
นะครับ ใครที่ยังไม่จุใจนะครับ True Insight เอช ดี นะครับ ขอเสิร์ฟความจิ้นฉบับเต็มนะครับ ใน Scoop Love Me Love My Dog นะครับ คืนนี้ช่วง Inside News Tonight นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี นะครับผม ขอบคุณน้องเอมากนะฮะที่สัมภาษณ์ตรงนี้เกือบจะได้หลุดออกมาแต่ไม่ไม่ได้เลยเลยนะครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าความฟินมันมีอะไรบ้างนะ
ใช่ เหมือนจะรู้แต่สุดท้ายแล้วไม่รู้
ไม่รู้นะฮะต้องรอติดตามในคอนเสิร์ตแล้วแหละ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ วันเสาร์นี้แล้วใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
นะครับใช่ครับ